คุณอาจจะได้ยินกระแสดราม่าวงการวีไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นดราม่านี่ GEN ที่ขยันสร้างแต่เรื่อง หรือว่าจะเป็นดราม่าวงการวีไทยก็ไม่ได้น้อยหน้า แต่นี่คือดราม่าที่เดือดที่สุดของวงการวีต่างประเทศเลยนะครับ นั่นก็คือ Vshojo สกับ VTuber อันดับต้นๆของทางฝั่งอเมริกา และคู่กรณี Ironmouse VTuber ที่ถูกจัดว่าเป็น VTube ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของวงการวี ด้วยภูมิหลังของเธอที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป เธอจึงจัดแคมเปญระดมทุนเพื่อส่งไปยังมูลนิธิภูมิคุ้มกันบกพร่อง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคนี้ในอนาคต โดยเงินพวกนี้จะถูกผ่านกลางไปยัง Vshojo ก่อน ซึ่งสามารถระดมทุนไปมากกว่า 500,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 16 ล้านบาท แต่จนกลายเป็นว่าทาง Ironmouse ได้ประกาศลาออกพร้อมแฉ Vshojo ว่า ทั้งเงินบริจาคและเงินเดือนถูกบิดทั้งหมด เรียกได้ว่าเรื่องใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ เพราะบิดเงินบริจาคแถมตัวเจ๊เกสรก็จะมีการไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ